10 เดือนที่เพื่อไทยไม่รอทำต่อให้เต็ม 10 4 ปีรัฐบาลเปลี่ยนประเทศเติมประเทศไทยให้เต็ม 10 เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลลูกผสม และดำเนินงานภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี หลายนโยบายเริ่มผลิดอกออกผลเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรือธงอย่างดิจิตอลวอลเล็ตที่จะเป็นหนึ่งนโยบายที่จะสร้างพายุหมุน4ลูกทางเศรษฐกิจของประเทศไทย จากการกระจายเงิน 10,000 บาทไปสู่ประชาชนที่อายุ 16 ปีขึ้นไป 50 ล้านคน จะส่งผลให้เม็ดเงิน 5 แสนล้านบาทเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ พายุหมุนลูกแรกจากประชาชนสู่ร้านค้าใช้เงินภายใน 6 เดือน ทำให้เกิดพายุหมุนลูกแรกภายใน 878 อำเภอทั่วประเทศพร้อมๆกัน พายุหมุนลูกที่ 2 จากร้านค้าสู่ร้านค้า พ่อค้ารายย่อยยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ทันที ต้องนำไปใช้ 1 รอบ ใช้ได้กับทุกร้านค้าทั่วประเทศทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ สามารถใช้ข้ามจังหวัดข้ามภาคได้ พายุหมุนลูกที่ 3 จากร้านค้าสู่ภาคการผลิตทำให้เกิดการจ้างงาน การเพิ่มรายได้ทั้งแรงงานและเกษตรกร เกิดการหมุนเม็ดเงินทางเศรษฐกิจ และพายุหมุนลูกที่ 4 คือด้านเทคโนโลยี ที่จะมีการทำระบบชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ มุ่งสู่ซูเปอร์แอปพลิเคชัน เชื่อมต่อธนาคารที่เข้าร่วม ประชาชนใช้งานได้อย่างง่ายดาย พายุทั้ง 4 ลูกจะหมุนไปกระแทกในระบบเศรษฐกิจไทยให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
ทุกท่านครับ นี่คือพายุหมุน 4 ลูกที่เกิดขึ้นจากดิจิทัลวอลเล็ตกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ ปั่นระบบเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน พายุหมุนลูกแรกครับ ผมทวนอีกครั้ง จากประชาชนสู่ร้านค้า ลูกที่ 2 จากร้านค้าสู่ร้านค้า ลูกที่ 3 ครับ จากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นจากการผลิตวนกลับมาซื้อในร้านค้าอีกหนึ่งรอบ และลูกที่ 4 ครับ พายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่เกิดจากแอปพลิเคชัน ทั้ง 4 ลูกนี้รวมเป็นพายุหมุนก้อนใหญ่ที่จะกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทย และทำให้ปลุกเศรษฐกิจไทย ชุบชีวิตเศรษฐกิจไทยขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
ต่อเนื่องไปถึงนโยบายการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์หลังจากที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาคำวิพากษ์วิจารณ์ต่อซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง แต่รัฐบาลก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจัดตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาโดยรวบรวมผู้เชี่ยวชาญจากทุกอุตสาหกรรมมีเป้าหมายใหญ่ในการพัฒนาแรงงานไทยและสร้างงานกว่า 20 ล้านตำแหน่งรายได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทต่อปี ผ่านโครงการ 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์เปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมิถุนายนนี้ จัดให้มีสถานีโทรทัศน์ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์มุ่งเป้าในปี 2570 สินค้าบริการและศักยภาพของคนไทยเดินหน้าเข้าสู่เวทีระดับโลก เทศกาลสงกรานต์จะต้องถูกจดเป็น IP Festival และกลายเป็นเทศกาลที่คนทั่วโลกอยากมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ตอนนี้เรากำลังเตรียมที่จะ ตั้งศูนย์การเรียนรู้ TCDC เพิ่มค่ะ ในปี 2568 เราจะมีศูนย์ TCDC ครอบคลุม 14 จังหวัดทั่วประเทศ และภายในปี 2570 เราจะมีศูนย์ TCDC และมินิ TCDC กระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ เราจะตั้งสถานีโทรทัศน์ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ให้เป็นพื้นที่ในการให้คนไทยได้ปลดปล่อยศักยภาพ เราจะทลายทุกอุปสรรคที่ขัดขวางความคิดสร้างสรรค์ด้วยการรื้อแก้ไขปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบ ที่ล้าสมัย และภายในปี 2568 เราจะมีพระราชบัญญัติทักก้า ซึ่งจะเป็นปราการสำคัญในการทำให้การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเกิดความต่อเนื่อง
การแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนเป็นสิ่งที่รัฐบาลมุ่งมั่น ตั้งใจและจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นค่าแรง 400 บาท ที่หลายฝ่ายอาจมองว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการ แต่รัฐบาลมองว่าไม่ได้ทำให้ธุรกิจหยุดชะงัก แต่เป็นการเพิ่มผลผลิตจากความพอกินของพนักงาน ให้ทุกคนอยู่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงยังมีการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติด การท่องเที่ยวที่ผลักดันรายได้เข้ากระเป๋าประชาชน รวมถึงการผลักดันรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน
ผมไม่ได้มาเพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เรามาอยู่ตรงนี้เราต้องการจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เป็นหน้าที่ ที่เราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นอายุมากอายุน้อยรุ่นใหม่รุ่นเก่ากรรมการบริหารไม่เป็นกรรมการบริหารรัฐมนตรีหรือไม่เป็นรัฐมนตรี เลขาหรือไม่เป็นเลขาเป็นหน้าที่ของทุกคน ที่เราถึงแม้ไม่ได้มีการ ถวายสัตย์ปฏิญาณ แต่เรามาอยู่ด้วยจิตใจที่เรา อิงอยู่กับพี่น้องประชาชน เราอยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีอยากอยู่ดีกินดีอย่างมีความสุข ผมเชื่อว่านโยบายต่างๆที่เราได้นำเสนอไป ที่เราได้มีแผนงานที่เราจะทำไปเป็นที่ประจักษ์ดีอยู่แล้ว ว่า เรามีความตั้งใจจริง แต่แน่นอนครับ ระหว่างเจอร์นี่ที่เราเดินทางไป มันต้องมีช่วง up and down มันเป็นธรรมดาของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเรากันเองระหว่างเรากับพี่น้องประชาชน แต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ คือเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด
นายกรัฐมนตรีย้ำถึงผลงานที่ผ่านมาถือเป็นที่ประจักษ์พร้อมให้คำมั่นอีก 3 ปีกว่าที่เหลือของรัฐบาลจะมุ่งมั่นเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยทุกคนต้องดีขึ้น และจะสร้างคะแนนเต็ม 10 ให้พรรคเพื่อไทยก่อนเลือกตั้งในครั้งหน้า